สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับ รายงานที่เกิดจากระบบ LEC นะครับ ซึ่งเราจะต้องยืนยันข้อมูลก่อนนะครับ จึงสามารถที่จะมาดูรายงานนะครับ จากระบบ LEC ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลที่เราได้ยืนยันไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีปุ่มนะครับเพิ่มข้อมูลให้เรานะครับ ก็ให้เราไปที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็คลิกนะครับที่รายงานข้อมูล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับลองดูนะครับรายงานตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ รายงานรายชื่อศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ ที่ยืนยันข้อมูลแล้ว หลังจากนั้นก็ให้กรอกปีการศึกษานะครับ และก็เทอม หลังจากนั้นนะครับก็คลิกที่ปุ่มพิมพ์รายงาน ซึ่งระบบนะครับก็จะ Export นะครับให้เป็นไฟล์ Excel จากนั้นเราก็ไปค้นหานะไฟล์ Excel ของเรา เมื่อเราคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าข้อมูลนะครับจำนวนนักเรียนนะครับ ของศูนย์นี้นะครับที่ได้รับการยืนยันแล้วนะครับมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ แยกเป็นชายหญิงนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปคำนวณนะครับ ยอดเด็ก อายุ 3-5 ปีได้นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ อายุเด็ก 3-5 ปีนะครับ เด็ก 3 4 5 ไม่มีนะครับหลังจากนั้นนะครับ รายงานที่2นะครับก็คือรายงานรายละเอียดข้อมูลเด็กเล็กนะครับ อันนี้คือจะเป็นรายละเอียดข้อมูลของเด็กนะครับ ข้อมูลผู้ปกครองด้วยนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับ ระบบเนี่ยก็จะให้เรากรอกนะครับ ปีการศึกษาและเทอมนะครับ เมื่อเราคลิกนะครับที่พิมพ์รายงาน ระบบนะครับก็จะ รายงานข้อมูลนะครับเป็นไฟล์ Excel ให้กับเรา หลังจากนั้นเราก็ไปตามค้นหาไฟล์นะครับที่ เราได้ดาวน์โหลดไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ อันนี้นะครับก็จะแสดงนะครับรายละเอียดข้อมูลเด็กนะครับ ผู้ปกครองนะครับ รายละเอียดทั้งหมด อายุนะครับ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลนะไปวิเคราะห์นะครับในรูปแบบต่างๆได้นะครับ ระบบเนี่ยก็จะ รายงานสรุปนะครับเป็นไฟล์ Excel จำนวนเด็กทั้งหมดนะครับ ที่เราได้คีย์ไว้นะครับ รายงานที่ 3 ที่เราสามารถดูได้นะครับ นั่นก็คือรายงานจำนวน เด็กเล็กนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ เลือกปีการศึกษาและก็เทอมนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มพิมพ์รายงาน เหมือนเดิมครับ ระบบก็จะทำเป็นไฟล์ Excel ให้เรานะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เปิดดูไฟล์ได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นนะครับข้อมูล อายุ 2 3 4 และก็ 5 นะครับ ซึ่งเราสามารถนำข้อมูลนี้นะครับไปใช้นะครับในการคำนวณ4รายการนะครับของเด็ก 3-5 ปีได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ